สวัสดีค่ะ เอ๊ ทำไม แปลกประหลาดแท้คนนี้เนี่ย ใครกันเนาะ ดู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  ดูดูดูก้มหน้าก้มตา เอาหัวมุดดินนั่นนี่ใครฮะ จ๊ะเอ๋อ่ะคุณเสือเองสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เสือ สวัสดีครับแม่ครูนะ
คิดว่าใครมานั่ง
เสือพาไป
เสือปลาไปมานั่งอยู่
มันหนาว
หน้าบ้านมันหนาวมากเลยเหรอ
เมื่อกี้ตื่นมาก็
แสดงว่าเมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำมั้ง
เมื่อกี้ตื่นมา อา
มันถึงหนาวอาบใช่ไหม
บแล้วเมื่อคืนอาบแล้ว
คิดว่าถ้าเขาบอกว่าถ้าใครไม่อาบน้ำเนี่ยมันจะนอนหนาวมันต้องอาบถึงจะให้อุ่น
อ๋อ ตื่นมาเมื่อเช้าก็นั่งพิงไฟกับพี่มานานะกับน้องเฟิร์นอยู่ตรงนี้
เหรอ ดีแล้วดีแล้ว จ้าโอ
แล้วก็เดินไปพา
้
FC ไปดูบ้านลุงไปดูดอกไม้ไปไหว้องค์ปู่ไปใส่บาตร
บ้าน เหรออ๋อ อ๋อ
นะฮะเสร็จแล้วก็ยังไม่หายหนาว
ก็วิ่งสิ
ว่าอ๋อยัง
ก็วิ่งจากกกอกไปถึงกกตูม <laughs>
<laughs> กกตูม <laughs> เมื่อก่อนพี่เสือเคยวิ่งนะทุกคนเมื่อก่อนตื่นวิ่งทุกวันเลยนะถ้าใครจำได้นะตอนมากกอกใหม่ๆนะครับ
เหรอ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อวิ่งทุกวันใช่ไหม
วิ่งทุกวันเลยนะถือไม้
ทำไมแม่ครูไม่เคยเห็นเหรอ
เซลฟี่น้อยๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อวิ่งเลยโอ
วิ่ง ทุกวัน้
เออเออ
แต่นี้ขี้เกียจแล้วนะ
เดี๋ยวนี้แก่แล้วขี้เกียจแล้ว
แกเลย
<laughs> ก้าวขาก็ยากแล้วทุกวันนี้รู้สึกว่ามันจะกัดขัดกัน มันขัดขัดเนาะ
ครับผม
มันธรรมดาตามวัยเนาะแต่ไม่ใช่ดอก
ครับ
เสือพาไปนี่ไม่ได้แก่ง่ายๆนะเพราะว่าเป็นคนอารมณ์ดีนะ
<laughs> อารมณ์ดีคิดบวกคิดดีนะครับ
ค่ะ คิดดีคิดบวกแล้วก็เหมือนแม่ครัวแหละ
ครับผม ครับ
ไม่เคยจะซีเรียสจะยังไงก็แล้วแต่ยิ้มเข้าไว้
ครับ
ยิ้มเข้าไว้
ครับผม
ทำให้เราไม่แก่ไว
ครับ
จิตใจเรา
เขาเรียกว่าใช้ชีวิตคิดบวก
ใช่ใช้ชีวิตคิดบวก
นะฮะ มองสิ่งที่เกิดขึ้นมองสิ่งรอบข้างนะให้เป็นบวกเข้าไว้นะครับ
ใช่ ถูกต้อง
เราจะไม่เครียดนะ
เราต้อง
จะอยู่กับมันได้
คิดแต่สิ่งดีๆ
เราจะอยู่กับมันได้อย่างมีความสุข
พูดดีคิดดีทำดีนะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้
อย่าลืมนะอย่าลืมกดติดตามเสือพาไปเสือพามาด้วยนะ FC ช่องแม่ครูนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แม่ครูตอนนี้ก็ได้กี่ซับแล้ว
ได้
ไม่แม่ครูมาดักไว้เลย
791
700
ว่ามันจะโฆษณาช่องเราไหม
สวัสดีไหมเอาบองโอนกรุบกรุบคนเนี่ยเด้อไงแน่ไงแน่ ยายเขมร ยายเตยยายโม เคลาะ
จะลอม ใหญ่ตัวใหญ่โมจะลอม
<laughs> มันมั่วไปหมดทั้งภูไทยทั้งสวยทั้งกุยนะ
ออกทุกภาษาเลย
แม่ครัวก็เป็นคน กุยพูดไปมาออกสวย สวัสดีแซมไซรับหนักเราก็ได้เนาะ
บาท
ดุนมาออกบาทแล้วบัดเนี่ย
คือ ที่จังหวัดสุรินทร์ของเรานั้นมีทั้งภาษา
มันจะมีหลายภาษา
เขมรภาษาสวยอีสานลาวก็มีไทยก็มีนะครับ
สวย ลาว อีสานลาวก็มีไทยก็มีมันก็เลยมั่วไปเลย
โดยเฉพาะหมู่บ้านพี่เสืออยู่นั้นมีสี่ภาษา
เหมือนกันเหมือนกันที่บ้านเหมือนกัน
นะแล้วแต่ทุกคนนะแต่ทุกคนสามารถสื่อสารกันได้หมด
จะพูดอะไร สื่อสารกันได้เข้าใจกัน
เข้าใจกันหมดนะนี่คือความพิเศษของจังหวัดสุรินทร์
พูด นี่นะนั่นแหละเป็นบุญเป็นบุญของเราได้เกิดมาเป็นคนสุรินทร์ได้หลายภาษาเป็นกำไรของชีวิต
เป็นกำไร
แม่ครูยังมาภูไทยอีก
คือว่า
แถมยังภาษาขาภาษาโซอีก
ได้เปรียบเป็นการได้เปรียบ
ได้เปรียบ หกเจ็ดภาษา
ได้เปรียบกว่าที่อื่นนะคนสุรินทร์เนี่ย
ใช่ใช่ได้เปรียบมาก
และที่สำคัญคือลิ้นคนสุรินทร์น่ะมันจะ
แม่ทำไรน่ะ
มีความอ่อนเนาะนะมันก็เลยพูดภาษาอื่นได้ง่าย
ใช่ถูกต้องเราสามารถประยุกต์ ภาษา
ครับผม
ใครพูดภาษาอะไรตอบได้หมด
เข้าใจได้ง่าย
เข้าใจได้ง่ายนี่คือกำไรชีวิตของคนสุรินทร์นะ
เข้าใจได้ง่าย กำไรชีวิตของคนสุรินทร์นะครับ
และมันเป็น บางคนก็
ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้เหมือนกันก็มีแต่ว่าส่วนมากแล้วมันจะ
<laughs> ส่วนมากจะได้ไม่ได้
คือเรียนรู้ง่าย
อาจจะพูดไม่ได้แต่ฟังเข้าใจ
ฟังได้รู้เรื่องค่ะ
เหมือนเราไม่พูดภาษาอีสานไม่ค่อยได้เอาตรงๆเนาะพูดไม่ค่อยได้แต่เราฟังเข้าใจ
ไม่ได้ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคน
ได้แต่คำพื้นๆ
แต่ว่าได้หมดได้แม่ครูว่าได้หมดไปสายกับเขมรมาแบบไหนตอบได้
<laughs> วันก่อนไปบ้านที่เราไปทอดกฐินบ้านเปียก
เอามันเปลี่ยนภาษาโซ
เราพูดภาษาโซ่
ภาษาโซ่
เออ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเราก็ฟัง
อาเจียงเตรีย
เอ้าคล้ายๆสุรินทร์เหมือนกัน
แต่มันเพี้ยน นิดนึง
เพี้ยนนิดหนึ่งคล้ายๆกับภาษาเหนือกับภาษากลางอะไรแบบนี้เนาะ
จ้ะ เนี่ย แต่ทางบ้านในกองปากช่อง จะวัดตันเราทานข้าวกับอะไร
อืม อ
จะวัดืตันเรา
ม อืม
อาเชียแกงปลา
อืม
นี่เห็นไหม
อันนี้ก็แปลกไปอีกแบบหนึ่ง
แปลกไปอีกแบบหนึ่ง แต่ภาษาทางบ้านอายองมันจะเป็นคล้ายๆเสียงดนตรี
อ๋อ อืม
ม่วงจีนเนี่ย
อืม
จี้ว่มล่อนี่ก็เป็นภาษาสวย
อืมอืม อืม
แต่ภาษาที่บ้านมันจะเนิบเนิบช้าๆม่วงจีนเนี่ยเจ้าเรเนี่ย
อืม
แต่ก็โอ้ เนาะ เนี่ยก็แปลกเรื่องภาษา
เรื่องภาษานะ
ที่แปลก
แต่ก็แปลกตรงที่เราสามารถฟังเข้าใจสื่อสารกันเข้าใจนะก็เป็น
พูดได้รู้เรื่อง แสดงว่าสมองเรานี่ก็
อัจฉริยะ
อัจฉริยะ <laughs> ย่องตัวเองกันแล้ว
<laughs>
<laughs> นี่คือ
โอ้ไม่ธรรมดา
คุยกันกับเสือพาไปซึ่งไม่ใช่คนอื่นไกลนะเป็นญาติพี่น้องของแม่ครูนี่แหละ
ครับ คือหมู่บ้านอยู่ห่างกันแค่
ไม่กี่กิโล
ประมาณ3 กิโล
3 กิโล 4 กิโล
ถ้า มาทางลัด
ถ้าลัด
โลครึ่ง <laughs> ถ้าไปทางถนนใหญ่ประมาณ 3 กิโล
แต่ เมื่อก่อนไม่เคยเจอกันไม่เคยรู้จักกันเลยนะ พอถามไปถามมาว่าคนสุรินทร์บ้านอะไรบ้านเสียงชัยโอ้ยญาติฉันก็อยู่เสียงชัยเนาะลุงคำนะแต่แล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว
อืม ครับ
บ่าวเลืองบ่าวเปลืองเนี่ยรู้จักไหม
อ่าใช่ใช่
เรื่องเปลืองน่ะ
บาท
น้องนั่นแหละน้องแม่ครูญาติกันนั่นแหละ
อืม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 
มัมคงก็ตายแล้วเนาะ
ครับใช่ครับ
เนี่ย ไปไปมามา
มาเจอกันที่นี่
เจอกันที่นี่โลกกลม
เขาเรียกว่า ด้วยพลังของลุงพลนะ
พลัง ค่ะนะทำให้เรารู้
ด้วยพลังองค์ปู่ปาริจิตทำให้เรามาเจอกันที่นี่
ทำให้เราได้ รู้จักกันเนี่ยเห็นไหมถ้าไม่มีลุงพลเราก็ไม่ได้รู้จักกัน
ใช่ครับ ใช่นะถ้าไม่มีลุงพลไม่มีปู่ปาริจิต
และอีกหลายๆคนอยู่ในณที่นี้ไม่ได้เจอกันแสดงว่าชาติปางก่อนเราเคยทำบุญ
เราก็ไม่ได้มาเจอกันที่นี่ ไม่ใช่เฉพาะแม่ครูกับพี่เสือนะหมายถึงว่าคนอื่นๆด้วยนะฮะ
ใช่อีกหลายคนนะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้ง FC นะทั้งนักท่องเที่ยวทั้ง
มา คุ้นเคยมารู้จัก
FC
มักคุ้นแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องกันรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนพ่อเหมือนแม่
ทั้งยูทูบเบอร์ ครับ ใช่
นะก็นับถือกันตั้งแต่นั้นมา
ครับผม
นี่แหละคือเล่าประวัติเล่าความเป็นมาของ ยูทูบเบอร์ด้วยกันตอนนี้แม่ครูก็ฝาก ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ครูด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดี